พอได้สัมผัสมุกของลุงสมนึกแล้ว ออนก็ติดใจอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ว้าว
ช่วงเวลาแห่งความใกล้ชิดดำเนินไปอย่างเนิบนาบอรหลับตาพริ้มปล่อยใจไปกับสัมผัสที่ไม่เคยได้พบเจอมาก่อนในระหว่างที่ความรู้สึกกำลังโลดแล่นไปตามอารมณ์นั้นเอง ออนสัมผัสได้ถึงความรู้สึกบางอย่างที่แตกต่างออกไปจากปกติคล้ายกับมีอะไรแข็งๆอยู่ภายใต้ผิวหนังของลุงสมนึกเธอขยับตัวเล็กน้อยพยายามสัมผัสดูอีกครั้ง เพื่อให้แน่ใจกับสิ่งที่เธอรู้สึก ลุงคะ นี่มันอะไรคะออนถามเสียงเบาหวิวคล้ายกระซิบเพราะความมึนเมาและอารมณ์ที่พุ่งพล่านทำให้เสียงของเธอแทบจะเลือนหายไปลุงสมนึกชะงักไปเล็กน้อยดวงตาของแกหรี่ลงเล็กน้อย ลุงสมนึกถอนหายใจเบาๆก่อนจะค่อยๆผละออกช้าๆเผยให้เห็นรอยนูนเล็กๆที่อยู่บริเวณลำคอของแกนี่มัน มุกนะหนูลุงฝังไว้ตั้งแต่หนุ่มๆแล้ว